กินแล้วมันก็กลับคืน
โอ้มันมันแล่นเร็วด้วยนะ
เนี่ยวะ
นี่แย่
โอ้ยบัวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูกันแยะ ถูกแล้วหนึ่งรู แม่นบ่
นี่นี่
โอ้นี่ตัวนี้รูนี้
เออนี่
เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
นี่ เออนี่
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้คันดึงมันบ่ออกบ่ อ๋อ อ๋อเป็นซี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อ๋อ
นี่
มันกัดบ่
โอ้เอาได้นี่มือ
ว่า
โอ้เลือดออกวัวนี่
โอ้
เอาดิกัดดิ
นี่มันนี่มันมันกำลังสิเข้าได้เนี่ย
เห็นมั้ย
บ่
มันออกเนี่ย
เอามาออกมันคือหันหัวลง
ฮะอ๋อมันออกแล้วมันก็เฮาเฮากระดิ่นมันกระดิ่นอยู่เนี่ยจ้ะ
บ่
โดยมันกระถือกอะเจ้ามันถือกแล้วมันกระดิ่นแล้ววันนี้มันก็ลงเข้า
อ๋อ นี่อันนี้
อันนี้รุดอันนี้
ฮะ
รุดตัวนี้
รุดบ่
โดยนี่
อ๋อ
มันบ่ถึกนี่ ตัวนี้รุดนี่ตัวนี้ เอ๊ะ
มันน้อยบ่โอ้มันกัดบ่
กัดเอาไว้
อ๋อ หูมันน้อยก็บ่
เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ย
อ๋อ
ของหัวมันออกมันออกข้างน้อย
นี่เด้นี่คล้ายๆกับสายมันตึง นี่ก็บ่ถึกแล้วบ่นี่
เออ
ไหม
ถึงแล้วนี่ตัวนี้
นี่ถึกแล้วเด้อ
ถึงถึงแล้วตัวนี้
สายมันตึงแล้วเด้
เออดีดีถึงถึงแล้วนี่
นี่สายตึงแล้วสายตึง
ถึงถึงแล้ว เดี๋ยว ต้องผูกไว้ก่อนนี่ตัวนี้
ฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคล้องมาป่ะนี่
อ๋อ มันจะได้หลายตัวเนาะ
โอ้ดึงหางมันลงยานี่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ อ๋อนี่
เออมันถึกมันถึกมันถึกเออมันถึกเออ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว จับคอมันอีก
โอ้เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อจับหัวมันโอ้ อ๋อสองละ คันว่าสายตึงๆนี่แม่นเลยแม่นบ่ อ๋ออันนี้อันนี้ยังบ่ตึง
ชีวิต
วิถีชีวิต
ของชน ชนบท
ชนบท
เออเดี๋ยวมานอกกันมานอกมาได้
<laughs> มันออกมันน่าเกลียดว่ะ
เออน่าเกลียด
<laughs> ชนบท
เออชนบท มันเป็นของอนิยมเด้
<laughs> อ่า
เออ ไปบ้านบ้านนอกอะมันแบบว่ามันเซยเขาจะว่ามันเซย
เอาไปเลี้ยงต่ออันนี้อันนี้ก็เขาได้เนี่ยสายตึงสายตึงเนี่ย นี่
โอ้เนี่ยเอาอย่างนี้นี่
เออ เอออีหลีเลย
เดี๋ยวมึงดูดิ
เนี่ยสายมันตึงได้เนี่ย โอ้นะ
เออแม่อะไรนี่ได้
เออสายมันตึงไหม
เออดีดี
มันวะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้แม่อะไรวะโอ้คนนี้ดิ
อ่าตัวใหญ่เลย เออสาม สามตัว โอ้ได้สามตัวเลยเดี๋ยว
สามตัว
ได้ละสามตัว
สามตัวโอ้นี่เนี่ยตัวนี้เดชนะหลังนี้เดชนะ
เออ ไหน
นี่
นี่บ่
โอ้หลังนี้โอ้มัน
ยัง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 
เออบัวมันใหญ่หลังนี้
ปูมันใหญ่
บัว แต่ว่าชนบทตัวน่ากิน
เนี่ย นี่เอาไปเอาไปถ้าเป็นทางฝั่งไทยแล้วเอาไปเลี้ยงนะครับเนี่ยเอาไปเลี้ยงนะไม่ได้ทำอะไรเอาไปเลี้ยงดูเล่น
เออมัน เนี่ยเลี้ยงนะ
<laughs> เอาไปเลี้ยงดูเล่น
อันนี้ฮะอันนี้เอาไปอันนั้นก็จะเอาไปก้อยนะก้อยแรงนะ
เหรอ
เออ
ก้อยก้อยบ่ได้ต้องเลี้ยง
เลี้ยงนะ
เออถ้าอยู่ทางลาวนี่ก้อยได้อยู่
ก้อยแล้วแล้วอ่ะ
ฝั่งไทยก้อยบ่ได้
ว่ามา
<laughs> เออสัตว์สงวนเด้ <laughs> ยังยัง
ถ้าจะว่า
คันมันคันมันได้มันสิตึงหรอก อ่า โอ้แป๊บเดียวได้สามตัว ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งละ นี่มันที่เข่าเอ้ยนี่มันที่เข่าปะ
ฮะ เออมันก็ออกขนาดแต่ว่ามันน่ะมันก็มันก็ถึกเฮาที่แล้วมันก็ออก มันก็ลุกเข้าไปบัดนี้
คือหามันคืออันดีๆแท้
โอ้มันขาดหางน้อย
เนี่ย เจ๊ที่นี่มีเยอะเลยนะครับดู นี่อยู่หน้าบ้าน วันตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย อยู่
กัดอยู่เด้
อยู่หน้าบ้านเลยฮะหน้าบ้านหลังบ้านมีเต็มเลย ผมนั่งอยู่ที่บ้านผมมองเห็น วิ่งกันเกลื่อนกลาดเลยนี่อีกตัวหนึ่งนี่นี่อีกตัวหนึ่งติดอยู่แล้วเนี่ย
เออนี่คือ
นี่อีกตัวนึง เมื่อกี้ผมเดินมา
เอาบัดนี้ใช้จะได้บัดนี้เอา
เมื่อกี้ตัว ไปเปิดเนี่ยเอาไปใจก่อน
ไปใช้ก่อนเนาะ
ใจก่อน
นี่ก็เป็นไงเนี่ย ไง
ไม่พูดหรอวะ
โอ้โคตรเลย
โอ้
โอ้ไงเด้ตัวนี้ไง
หามันตัวเนาะ
โอ้ตัวมันใหญ่เลย โอ้ ใหญ่เลยนะตัวนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าหมูเลยนะ
ไงเลย ไงก็หมดเลยเลย
เออ
ได้เหรอ ฮะ
สายสาย
ห่างขาดเนี่ยเอา
สายตึงบ่
เรื่องห่างมันขาดดิ
โอ้ติดแล้วอยู่นี่สายมันตึงทุกคน สายมันตึงติดติดแล้วเนี่ย สายมันตึง
ปูกำปูดูปู จะไปปล่อยเด้
โอ้ยมือครับ
มา
โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กัน
โอ้มันเข้าเลิกเนาะเขาอย่างว่ามัน ฝนตกแล้วมันขุดง่ายเนาะ
โอ้
แล่นเข้าคุกโตแหละ โอ้คันที่เยี่ยมสองทาง ขาดไปทางนึงนั่นแล้วขาดได้
เดินดูอีกอะตรงนี้ดักไว้ ตรงนี้เป็นไงบ้าง โอ้ยตัวนี้หลุดมันหลุดไอ้ตัวนี้มันมันประตูประถูประถูหูเลย นี่มันประถูหูนี่ มันอยู่นอก
โอ้ยมันเจ๊ออกแล้วเนี่ย
บอก
โดยไหมล่ะ
ไปมันเตะออกนี่มันไปอยู่หรือเปล่า
โดยบอกว่าแม่ตัวนี้มันคนละตัว ตัวนี้มันมันตัวใหญ่เลยตัวนี้
พยายามอีกครั้งที่หนึ่งฮะครั้งที่สอง
เออ
มันออก ตะกี้ผมเห็นมันโผล่มองนี่ไหมตัวหนึ่ง เนี่ย นี่นี่ ติดแล้วนี่ ตะกี้ผมเห็นมันโผล่อยู่นี่
เออ
ติดละ
โอ้ยบติดนี่
เอ้าติด
มัน
ตะกี้มันหลุดมันหลุด
มันรุด
มันอยู่ในหันแหละมันอยู่ในหันตะกี้
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
ตะกี้ผมเห็นมันโผล่หัวออกมาอยู่
เนี่ยมันมันมันถือมันถือบาดมันออก
อืม
พี่น้องทางเมียมาบ่ได้เว่านำได้เนี่ยกันเวลาเห็ดกินน่ะ
บอก
โอ้ย บัวทำแล้วพี่น้องทางเมียมาน่ะ มันน้อย ยามันบ่เยี่ยม
เบาเดียวมาแล้วเบาเดียว
อัดตัวนะอัดตัวนะเจ้าเมืองอัดตัวนะ
พ่นเข้าพ่นตัว
สองไง
ฮะ
ทั้งสองไงน่ะ
บ่
เออ
ปิดหูปิดหูไว้ปิดหูไว้เป็นอะไรกับหูเลย เออ พ่นมันแรงเข้าหูนั่นตัวหูหนึ่งไหม เข้าไปดักหูนั่นเลย พ่นพ่นมันแรงเข้าตะกี้ไหม <laughs> ก็ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
เออไง
ดักมองนี่แล้วก็ไปปล่อยมองอื่นนะ
<laughs> ผมมีปล่อยปล่อยมีแต่ปล่อยลงนี่แหละ
<laughs> เอาไปปล่อยมองอื่น นี่ตัวนึงครับนี่ก็ติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงหูมาแล้วอ๋อ มันอะไรลงหูอะไรนะ
มีแต่ตัวน้อยๆเออ เมื่อวานนี่ก็เลือดแตกเลือดแตกเมื่อวานนี่
หกเจ็ดแปด
โอ้แต่ใหญ่มาจับอยู่นี่พูดได้เป็นสิบแล้วแต่ใหญ่มาจับเนี่ย
เหรอ
อยู่ในข้องอีกสิบห้าตัวแล้วเนี่ย
แต่ว่าอันดักมองนี่ตะกี้เห็นเห็นอยู่มองนี่ นี่มันเข่าหูนี่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งเข้ามารูนี้รูหนึ่ง รูไหน เห็นแวบแวบ รูไหนวะ รูนี้เปล่าไม่รู้ ตัวนี้รูนี้ก็ติดแล้วนะครับเห็นไหมนะสายมันจะตึงๆนะมันติดแล้วเนี่ย เขาโดนแล้ว เห็นไหมสายตึงๆมัน เราให้ให้เห็นหางด้วยเห็นปลายหางมันด้วย แป๊บเดียวนะทุกคน บริเวณนี้นั่งมองดูเต็มเลย ขึ้นลงขึ้นลงอากาศร้อนๆอย่างนี้ด้วย เนี่ยคือวิถีชีวิตของคนชนบท
ชนบท
ที่หนองภูเวียง
เออชนบทของผู้เวียง
จับนี่เราเอาไปปล่อยใส่เอาไปปล่อยไปไหน จับมอง
คุณเอาไปปล่อยไว้คุณนะ มึงเงิน
ไปปล่อยหมองอื่นเนาะ
เออไปปล่อยมึงเงิน
มันหมอกปล่อยหมองนี่มันเกะกะหน้าบ้านมันบ่
เออเกะกาหน้าบ้าน
<laughs> โอ้รู้ไอ้นี่เขาเขาเขาลึกเนาะ โอ้เขาลึกนี่รูนี้เขาลึกอะ ขดเหมือนจิ้งจกเลยไอ้เจ้ามันจิ้งหรีดเลยฮะ
กินเหรอเออกินนาย
จีนายแถวนี้เขาเรียกจีนายนะ
กินนายพี่กินนาย
เห็นเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว โอ้เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
ชีวิตของชนบท
เผื่อมีสองตัวด้วย
ตัวเดียว อุ้ย
แต่หางแต่หางเขาจะจะจะผ่อยหน่อยนึง
อืมเนี่ย
ต้องต้องมีเทคนิคในการจับด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจับไม่เป็นเนี่ย โดนกัด
มือกัดนะ เลือดออกกูแล้ว เนี่ยคิวนะใบเนี่ยคิวอย่างเงี้ยฝรั่งนะใส่อ่ะ
นี่ก็ติดแล้วเนี่ยเห็นเห็นโคนหางเลยตึงนั่น ผมลองดึงดูนะ
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ ว้าย เข้ามาเลยนะ
ไม่ยัง
ถ้ากินจิ๊กกำปั่นเออเจ๊ โอ้ยอยู่บนท้องเอกก่อน ผู้สาวอยู่ที่มาแล้ว
โอ้จะโดนเลย ปึ๊บต้องวิธีวิธีการจับต้องกดนะกดใกล้ๆ กดแล้วก็จับคอ เรียบร้อยได้อีกแล้ว